MKE สองร้อย จาก Sennheiser ครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นไมค์ที่เปิดตัววางจำหน่ายไปแล้วนะ แล้วเราก็ทำ review ไปแล้วด้วยครับ วันนี้เราอยากจะกลับมาทดสอบมันอีกครั้งครับ หลังจากที่เขาขายดีแล้วก็มี feedback ว่า เฮ้ย อยากทดสอบเสียงลมต่างๆ ว่ามันดีขนาดไหนครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของมันนะครับ วันนี้เรามาทดสอบให้ดูครับผม MKE สองร้อย ครับ เรียกว่าเป็นไมค์ shotgun ตัวจิ๋วนะ ที่เรียกว่ากระแสเนี่ยกำลังมามากๆนะครับ เนื่องจากคุณภาพของเขาเนี่ยสูงมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันนะ ร่วมชั้นกันนะ อันนี้คือตัวจี๊ดเลยนะครับผม แล้วก็ด้วยขนาดแล้วก็ราคาของเขานะ ที่เรียกว่า เฮ้ย ใครๆก็ซื้อได้เลยราคานี้คือชิลๆเลยนะครับผม แน่นอนครับคุณภาพของเขาเนี่ยเรา review กันไปแล้วนะ วันนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูว่าการรับเสียงข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยมันต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ รวมถึงถ้าเจอลมแรงๆนะครับ windshield ของเขาจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้ test เอ่อเสียงหน้าข้างหลังดูนะว่าต่างกันยังไงนะครับผม จะเห็นว่าตอนที่ผมเลื่อนแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยไปด้านหน้านะ จะเสียงนี่จะค่อนข้างจะดังเลยนะครับ แล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ ต่างกับตอนที่เลื่อนมือถือหลุดจากประมาณ สี่สิบห้า องศามาตรงนี้นะครับ ก็จะเบาลงนะ ยิ่งไปด้านหลังเนี่ยก็จะยิ่งเบามากๆนะครับ เรียกว่าระบบ super cardioid ของเขาที่รับเสียงไปข้างหน้าเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวครับผม ต่อไปจะมาทดสอบเสียงลมครับ ถ้ามีพัดลมเป่าจ่อๆเลยเนี่ย windshield ของเขานะครับ จะสามารถกันเสียงลมได้ดีขนาดไหนครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ จะเห็นว่าตอนที่ใส่ windshield ครับโอ้โหรบเสียงรบกวนไปได้เยอะเลยครับเสียงปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับนี่เรียกว่าหายเป็นปลิดทิ้งครับผมเพราะว่า windshield ของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีความหนาแน่นของขนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะแล้วก็รวมถึงขนที่ไม่ได้ยาวมากนะครับเป็นขนที่สั้นๆนิ่มๆแบบนี้ครับแล้วก็คลุมไปทั้ง body ไมค์นะครับก็คือเรียกว่า ตั้งแต่โคนจดปลายนะครับก็เรียกว่าคลุมหมดเลยนะทำให้เสียงลมเนี่ยแทบจะไม่เหลือกันเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งสำหรับ MKE สองร้อย ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดสอบ MKE สองร้อย จาก Sennheiser ครับไมค์ shotgun ตัวจิ๋วนะที่บอกเลยว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยไม่จิ๋วกันเลยนะครับหลายคนนี่ดู review ตัวเต็มไปแล้วนะครับก็อยากจะให้เราทดสอบนะครับในเรื่องต่างๆนะวันนี้เราจัดการให้แล้วนะครับผม แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับผม